สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้จะมาอัปเดตการถอนเงินนะคะ ซึ่งยอดเงินที่มาอัปเดตในวันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งยอดเงิน หนึ่งร้อย บาทนี้ได้มาจากแอปนี้นะคะ แอปที่มีชื่อว่า FunMatch เป็นแอปที่เล่นเกมแล้วก็สะสมเหรียญแล้วก็ถอนเงินเข้า True Money Wallet ก่อนที่จะไปเล่นเกมให้ดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูบันทึกการถอนตรงนี้ นี่ การถอนก็คือสมบูรณ์ รอเงินเข้าไม่นานนะคะ การจ่ายเงินของแอปจะจ่ายผ่าน เอ่อ แค่สายแอป เพราะว่าเขาเป็นของบริษัทเดียวกัน ส่วนเมนูอื่นๆเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ แอปนี้ถ้าเราเล่นผ่านด่านใดไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อย่างเงี้ย เราผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถย้อนกลับมาเล่นใหม่ได้ เราจะต้องไปเล่นด่านที่มันสูงกว่าที่เราเล่นอยู่ปัจจุบัน อย่างอันเนี้ย ของนุชนะคะอยู่ที่ระดับ ห้า ใช่ไหมด่าน ห้า ถ้า ห้า ผ่านก็จะต้องเล่น หก เจ็ด แปด ประมาณนี้นะคะ ส่วนการรีเซ็ตคะแนนแอปเขาจะรีเซ็ตทุกเที่ยงคืน คือต่อให้คุณเล่นไปจนจนถึงระดับที่เท่าไหร่ เลเวลที่เท่าไหร่ เขาก็จะย้อนมาที่เลเวลหนึ่งทุกเที่ยงคืนทุกวัน ส่วนการเล่นเกมก็ตามนี้ อันนี้การเล่นเกม การเล่นเกมของเขาก็เอาสัตว์สามอย่างวางติดกัน อันนี้คือการเล่นเกม ยิ่งเราเล่นไปจนถึงด่านที่มันสูง ตัวจะเยอะขึ้น ความหนาแน่นจะเยอะขึ้น ความยากก็จะเยอะขึ้นตามลำดับ หมูไม่มี นี่ค่ะ อันนี้คือการเล่นเกมจะเป็นแบบนี้ คือถามว่า โอเคไหมแอปนี้ ส่วนตัวนะ นุชก็มองว่าโอเคอยู่แอปนี้เล่นสนุก เล่นเพลินดี เล่นแบบ ที่แรกเหมือนจะไม่เครียดอะ แต่เล่นไปเล่นมาไม่ได้ เอ่อ นิสัยการอยากเอาชนะของคนมันเกิด มัน มันทำให้เราวางไม่ลง อันนี้พี่พูดเลยนะ มันทำให้เราวางไม่ลง มันทำให้เราอยากจะชนะมากขึ้น อยากจะผ่านด่านต่อไปมากขึ้น แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับทักษะการเล่นเกมของเราขึ้นอยู่กับความสามารถของเราค่ะ ถามว่ามีคนเล่นไปจนถึงด่านที่มันสูงกว่า กว่านี้ไหม คือพี่ไม่แน่ใจ อันนี้พี่บอกเลยว่าพี่ไม่แน่ใจ นุ่นไม่แน่ใจว่า เอ่อ เขามีไปจนถึงด่านที่เท่าไหร่ เพราะว่าของหนูเล่นสูงสุดไปอยู่ที่ด่านที่เจ็ดนะ ด่านที่แปดยังไม่ไปถึง ก็เลยไม่รู้ว่ามันได้ได้ถึงแค่ไหน ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ ใครอยากเล่นสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป ใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติม ดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ ใครชอบฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ